พอแล้วค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ มีลุงแม็กสีพามาบวกเลขด้วยครับ ตั้งตัวเลขเลยหนึ่ง บวก หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ครับได้สอง หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ครับได้สองคำตอบคือ ยี่สิบสองถูกต้องปรบมือ
ยี่สิบสอง
ต่อไปยากขึ้น หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งอันนี้คือเลขฐานสองนะครับต่อไปเรามาแปลงเลขฐานสองให้เป็นเลขฐานสิบนะครับ
พร้อมแล้ว
ตัวเลขฐานสอง มีแค่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ส่วนตัวเลขฐานสิบมีแค่ศูนย์ถึงเก้านะครับก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่คือตัวเลขฐานสิบนะครับ วิธีการแปลงเท่ากับก็วงเล็บก่อนนะครับหนึ่งคูณสองบวก วงเล็บหนึ่งคูณสอง บวก ศูนย์คูณสองแล้วก็มีอีกตัวนึงนะครับ หนึ่งคูณสองบวก หนึ่งคูณสองนะครับครบแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทีนี้เราก็ต้อง ทำให้เป็นตัวเลขยกกำลังนะครับเริ่มตั้งแต่สองยกกำลังศูนย์ สองยกกำลังหนึ่ง สองยกกำลังสอง สองยกกำลัง สาม สองยกกำลังสี่ต่อไปเอาตัวเลขยกกำลังนี้มาคูณกันนะครับ ตั้งไว้เลยครับ คูณกันนี้หมายความว่ายังไงครับก็หมายความว่าสองคูณกันสี่ครั้งเนาะ มาดูสองคูณกันสี่ครั้งว่ายังไงครับ สองคูณสองคูณสองคูณสองเนาะ สอง สองเป็น สี่ สี่ สองเป็น แปด แปด สองเป็นสิบหกอันนี้ก็สิบหกนะครับก็จะได้เท่ากับ หนึ่งคูณสิบหก บวกตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับสองคูณกันสามครั้งก็จะเป็น แปดอ่าไม่ใช่สิลบลบลบ ก็จะเป็นหนึ่งคูณแปดบวกตัวนี้ก็จะเป็น สองคูณสอง สอง สองเป็น สี่นะครับก็จะเป็นศูนย์ คูณสี่ ต่อมาก็จับมาเป็นตัวนี้นะครับสองคูณหนึ่ง หนึ่งก็จะได้สองใช่ไหมครับก็หนึ่งคูณสองบวก อันนี้มาดูเทคนิคก็คือตัวเลขอะไรที่ยกกำลังศูนย์ก็เท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับก็จะเป็นหนึ่งนะก็จะเป็น อ้าวนะ หนึ่งคูณหนึ่งนะครับ เอามาบวกทีนี้อันนี้คูณกันอันนี้ก็จะเป็นสิบหกนะ เท่ากับสิบหก เป็นบวกแปด สี่บวกสี่คูณศูนย์ได้เท่าไหร่
ได้ศูนย์
สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์บวก ก็ได้สอง บวกอันนี้ก็ได้หนึ่งก็บวกกัน สิบหกบวกแปดเป็นเท่าไหร่ครับ สิบหกแล้วสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ได้ยี่สิบสี่ ก็ยี่สิบสี่ อันนี้ ศูนย์อันนี้ก็เป็นสามเนาะบวกอีกสาม เท่ากับยี่สิบสี่แล้วยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ก็เท่ากับยี่สิบเจ็ดเพราะนั้นแล้วเลขฐานสิบก็เท่ากับยี่สิบเจ็ดคำตอบนะครับ ยี่สิบเจ็ดฐานสิบถูกต้องเก่งมากครับ